แนะนำพระที่บวชใหม่เล็กน้อย จะทำอะไร ทุกสิ่งทุกอย่างเมื่อเราเข้ามาเป็นพระแล้ว เราต้องทิ้งนิสัย ของการเป็นคฤหัสถ์ <coughs> ที่เคยพูดกันนองหรือเคยเล่นเคยหยอกเคยล้ออะไรกัน มันผิดจังนั้นแหละ เราลองดูพระที่เขาบวชมาก่อน อะไร ก็ทำได้หรือทำไม่ได้ก็ถามพระก่อน แล้วก็วันหนึ่งวันหนึ่งควรจะดูวินัย ทุกวันดูตั้งแต่ต้นในหนังสือปาฏิโมกข์เอ่ยในหนังสือ นวโกวาทเอาให้เลย ถ้าเราไม่อ่านวินัย ศีลของเราก็บกพร่อง เมื่อศีลบกพร่อง ไอ้ครั้งแรกมันไม่เป็นโทษเพราะยังไม่รู้ พอครั้งต่อไปรู้แล้วทำมันก็เป็นโทษ การบวชต้องศึกษาไปด้วยเพราะที่นี่ไม่สอน <coughs> ไม่ไม่สอบ เอาประกาศนียบัตร ถึงจะบวชกี่วันก็ตาม การ <coughs> โดยโดยเฉพาะคือพระวินัยต้องอ่านทุกวัน อ่านข้อไหนไม่เข้าใจค่อยถามพระ กรรมวาจาจารย์ของเราเนี่ย ทำผิดที่ถูกทำยังไง เพราะภาษาธรรมะบางอย่างเราฟัง เราอ่านเป็นตัวหนังสือไทยแต่เราไม่รู้ความหมาย แต่เหมือนในพวกนิดพวกปาจิตตีต่างๆนี่ ภิกษุประหารภิกษุไประบาดปาจิยกมือ ถ้าประหารภิกษุ เป็นปาจิตตีอย่างนี้เราว่าประหารหรือเพื่อทำไมเป็นปาจิตตี ประหารภาษาไทยมันแปลว่าฆ่า แต่ภาษาธรรมะไม่ได้หมายว่าฆ่า คือเงื้อมือจะตีก็ มันก็เป็นโทษแล้ว เงื้อมือจะทุบเขา อย่างนี้เป็นต้น แล้วก็ที่จำเป็นที่สำคัญ ปฏิสังขายโยทั้งสี่ข้อ ต้องท่องให้ทำได้ให้หมด เพราะต้องใช้ทุกวัน เวลา <coughs> ฉันอาหาร ก็ต้องปฏิสังขายโยนิโสพิณฑปาตัง เวลาเอาจีวรมาห่ม หรือสบงมานุ่ง ก็ต้องท่องว่าปฏิสังขายโยนิโสจีวรัง จะนอนบนกุฏิที่เรานอน จะล้มลงนอนก็ต้องว่าปฏิสังขายโยนิโสเสนาสนัง จะกินน้ำชากาแฟสูบบุหรี่ ฉันหมากอะไรก็ตาม ก็ ต้องว่าปฏิสังขายโยนิโส กีลานปัจจยเภสัชชาปริขานัง อ่าต้องใช้ ถ้าหากว่าเราไม่ใช้ไม่ ไม่พิจารณาเสียก่อน <coughs> คือว่าเสียก่อนก็เป็นโทษ นี่ให้รู้ คำบรรยายมันเป็นเลยนี่ เรายังจำไม่ได้ก็ติดตัวไป ก่อนที่จะฉันก็เอาเอามาดูว่ามันจบก็จบ ถึงก็ใส่ข้าวเข้าปาก เราต้องถือกันในเคร่ง ให้แน่นอน แล้วอนุโมทนายะถาสัพพี แล้วก็บทอนุโมทนาต่อไป สองสามบทก็จะต้องท่อง ให้ใจจำได้ คือต้องแบ่งเวลาของตน วันหนึ่ง เราไม่มีบิณฑบาตตอนเช้าทำกิจวัตรของวัดตอนเย็นทำกิจวัตรของวัด ในระหว่างฉันอาหารแล้ว เราจะ จะดูวินัยก่อนหรือจะท่องหนังสือก่อนก็ ทำตารางไว้เอง เวลาเท่าไหร่ดูอะไร ถ้าเราไม่มีกำหนดกฎเกณฑ์แล้ว มันก็เลย มันเลื่อยไปทำเรื่องของมันอ่ะทำเรื่องของกิเลสมันเลื่อยไปเรื่อย พอดีนอนเล่นหลับไปเลยอย่างนี้เป็นต้น แล้วก็อีกอย่างหนึ่งฉันข้าวอิ่มใหม่ๆไม่ควรที่จะ ไปนอนหลับ อย่าฝึกไปในขาด นิสัยเช่นนั้นเป็นนิสัยของความเกียจคร้านกินแล้วนอน พระพุทธเจ้าเรียกว่าภิกษุจระเข้ หางที่ปั้นมันในสระนั่นแหละเป็นเครื่องหมาย กินแล้วก็นอนผึ่งแดด พอหิวขึ้นมาลุกขึ้นกิน หรือไม่มีกินก็พ้นเวลาแล้วก็กระวนกระวาย แล้ว <coughs> หัดง่าย กินแล้วนอนฉันแล้วนอน ตอนนี้พออิ่มพอตามันจะปิดเลย แล้วพอ ตอนนี้ฉันก็ไม่ทันอิ่มละพอไปนึกถึงว่าอยากจะนอนนั้น เคลิ้มไปแล้วนั่งฉันข้าว ที่ที่เคยเห็นเห็นมา <coughs> แล้ว พวกพระเรานั้น ดูง่ายลองพุงทั้งนั้น อ้วน อ้วนทุทั้งนั้น ไขมันมาก พระที่ปฏิบัตินอนอย่างมากห้าชั่วโมงเท่านั้น เพราะกว่าจะได้นอนจำวัดห้าทุ่ม ผู้ที่แข่งเข้มงวดจริงที่สี่ต้องตื่นแล้วที่สามกว่าตื่นแล้ว ตื่นแล้วก็นั่งนั่งแล้วก็มาไหว้พระไหว้พระแล้วก็นั่งต่อ กลางวันเที่ยงไปแล้ว ระหว่างบ่ายโมงถึงบ่ายสอง หรือเที่ยงครึ่งถึงบ่ายโมงครึ่ง ตรงนั้นก็พักผ่อนชั่วโมง หลวงพ่ออยู่อย่างนี้ แต่รวมเวลาแล้วบางทีมันก็บันคืนสี่ชั่วโมงก็มั้ง ที่หลับจริงๆก็ตั้งแต่ห้าทุ่มห้าทุ่มกว่าถึงตีสามตีสอง ตีสองตรงนั้น ตื่นแล้ว เมื่อก่อนมันก็ง่วงเมื่อน่ะ แต่ว่าเราฝึกมันไว้ เราองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ ตื่นเช้าก็ไปบิณฑบาต บิณฑบาตแล้วก็เสวยเสร็จ ก็ต้อนรับ <coughs> พวก พราหมณ์พวก ชาวบ้าน พวกข้าหบดีพวกเศรษฐี เย็นๆหน่อยก็ต้อนรับพวกกษัตริย์ กลางคืนตอนหัวค่ำถึง สี่ทุ่มห้าทุ่ม พระพุทธเจ้าก็ สอนพระสงฆ์สาวก ตั้งแต่สี่ทุ่มไปถึงตีสาม พระองค์ก็ ตอบธรรม เทวดาตอบปัญหาเทวดาเพราะเทวดามาเฝ้าอยู่เสมอ <coughs> ต่อจากนั้นก็ ทรงพระบรรทม พอตีห้าก็ลุกขึ้นแล้ว ตื่น นั่ง นั่งเพื่อ ที่เรียกว่าเล็งไข่พระญาณ คือเพื่อจะดูว่าพรุ่งนี้ใครที่มีบุญวาสนาถึงที่พระองค์จะไปโปรดได้ ถึงแม้จะไกล <coughs> พระองค์ก็ไป โดยปาฏิหาริย์ไปโปรดจนได้ กิจของพระพุทธเจ้า แล้วพระองค์ก็ยังมีอายุสอนศาสนาตั้งสี่สิบห้าปี อายุถึงแปดสิบปีจึง ดับขันธ์เข้าสู่พระปรินิพพาน อย่างสุภาษิตโบราณ ที่มีของเมืองของคนไทยเราเนี่ยว่า <coughs> อดนอนนานตาย คราวนี้เรามาแปลใช่ว่า อ่า ถ้าอดนอนนานๆแล้วมันก็ตายเร็ว ไม่ถูกอ่ะ คนอดนอนนานๆตาย ตายช้า เข้าใจไหม เพราะอะไร คนที่นอนแล้วนอนทั้งวันนะ ก็ไม่ไหวที่จะปวดที่จะเมื่อย ร่างกายอ่อนแอ เมื่อร่างกายอ่อนแอก็เป็นโอกาสของโรค ต่างๆที่มันจะเข้ามา พอเข้ามาสักโรคหนึ่งได้ร่างกายก็ยิ่งเพรียบลงไปอีก โอกาสของโรคอื่นที่จะแทรกซ้อนขึ้นมาก็รวมเข้ามาเลย ก็ ทีนี้ก็เป็นรังแห่งโรคเป็นเจ้าแห่งโรค ไปอย่างนั้น ทั้งหมดนี่ก็ อาจารย์ได้ทดลองแล้วทั้งนั้นลองนอนแล้วแปดชั่วโมง เพราะกลางคืนมันง่วงนักเอาหัวค่ำก็ง่วง เพราะเรากิเลสมันมี ตอนนั้น เออมันมาง่วงมันได้นั่งตั้งตัวไม่ติด หลับ ไม่หลับตาเดี๋ยวมันก็จะหลับ พอหลับก็ หัวโขกพื้นนะ มาลงไป ทำยังไงก็ไม่รู้อ่ะนอนกลางวันจะให้มาก พอนอนกลางวันมาก ตื่นขึ้นมาห้าโมงเย็นไปสรงน้ำ เกือบไปรู้ว่านี่มันกลางเช้าหรือกลางเย็นที่มันซึม แล้วมันปวดมันเมื่อยไปหมดทั้งร่างกาย พอกลางคืนก็พอขณะทำวัดไหว้พระเย็นนี้ มันง่วงแล้ว ไม่จริงมาอดนอนแล้วง่วง การพักผ่อนร่างกายของเราผู้ปฏิบัติธรรม คือเวลาหลับแล้วมันหลับสนิท ชั่วโมงเดียวนี่เหมือนกับนอนทั้งวัน ถ้าคนนอนหลับหลับตื่นตื่น โดยไม่รู้วิธีทำให้นอนหลับ มันก็ จริงแหละอย่าง ง่วง เพราะ ไอ้จิตมีวิตกมีความนึกคิดต่างๆนานาสติไม่คุมไม่อยู่ วิธีนอนก็เหมือนกัน เวลาจะหลับต้อง ให้ให้นอนตะแคงขวา เอามือแนบไว้กับแก้มมือขวา มือซ้ายนะพาดไปบนขาของเรานั่นแหละ เท้าซ้ายนั่น เท้าขวาก็งอหน่อยยังได้ เท้าซ้ายที่ทับเท้าขวามันก็ หด ปลายเท้าลงมาอยู่แค่ใต้ตะตุ่มนิด มันก็ไม่เจ็บหนึ่ง แล้วก็ท่องพุทธคุณอิติปิโสน่ะ สักจบมันก็ได้ แล้วก็ใจว่ามันหลับ แล้วก็บอกว่าให้ตื่นเวลาเท่าไหร่ด้วย กำหนดไว้ ใจของเรา นึกเห็นหน้าปัดนาฬิกา ไปตื่นที่สี่หรือที่สามก็เห็น เข็มมันอยู่ที่สาม เข็มสั้นอยู่ที่สามเข็มยาวอยู่ที่สิบสอง พอเห็นชัดแล้วก็นอนหลับใจมันก็หลับ การนอนอย่างนั้นนอนเรียกว่านอนอย่างสีหญาติไสยา นอนอย่างราชสีห์ สัตว์ราชสีห์เป็นสัตว์ที่สูงสุดในโลกบรรดาสัตว์ทั้งหลาย มันนอนมีระเบียบ อะไรก็คนไทยนอนหงายหลับ ตามที่พระพุทธเจ้า ตรัสเรียกไว้ว่า บุคคลที่นอนอย่างเปรต หรือพวกเปรตมานอนอย่างนั้น นอนอย่างหมดหมดอะไร ถ้านอน คว่ำ ก็เรียกว่านอน อย่างสัตว์เดรัจฉาน นอนคว่ำหลับ บางคนเป็นอย่างนั้นซะด้วย ไม่ถูก ถ้านอนตะแคงด้านซ้ายหลับ ตรงนั้นพวกมากๆในทางราคะ ทางกามราคะ การนอนที่ถูกมีวิธีเดียวเท่านั้น แต่ว่าเมื่อตื่นขึ้นมาจะพลิกไปทางอื่นทางทางหนึ่งทางใดก็ได้ แต่ถ้าหัดไปเป็นนิสัยแล้วเรื่องนอนหงายหลับไม่มี และพลิกก็ไม่มีที่จะพลิกนอนหงายแล้วหลับต่อไม่มี ไปทางซ้ายสักพักหนึ่งเท่านั้นพอเปลี่ยนอิริยาบถ แล้วมันก็จะมาหลับกลับมาที่เดิมตะแคงขวาหลับต่ออีก เป็นอย่างนั้น มันอยู่ที่การฝึกหัดของเรา แล้วถ้าเรานอนถูกต้องตามวิธีนี้แล้ว มันก็จะไม่ฝันเลอะเทอะสกปรก ถ้าฝันเลอะเทอะสกปรกตื่นขึ้นมาจิตของเราอย่าไป ร่วมกับที่ฝันเลอะเทอะ ตื่นขึ้นมาแล้วก็รู้ว่านี่มันฝัน ไม่เจตนา เดี๋ยวก็เป็นโทษหนัก เห็นพระ อ่านให้ถามพระผู้ใหญ่เสียเพราะเรื่องนี้ต้องพูดกันโดยเฉพาะ แล้วก็การบวชการเรียนนี้ เราให้เป็นผู้ที่ว่านอนสอนง่าย อย่าเป็นผู้ถือตัวที่ตนกระด้าง ดื้อรั้น พระที่ท่านอาวุโสบวชก่อนเราตักเตือนอะไร ต้องรับฟัง จะไปโต้เถียงขัดแย้งไม่ได้ มันผิดพระวินัยผิดศีล เราโกรธกันมาไปโทษไปเรื่องไปว่า มันไม่ถูกทั้งนั้น ให้เข้าใจว่าการมาบวชนี้เพื่อมาขัดเกลากิเลสที่หยาบคือความชั่วต่างๆให้มันเบาบางลง แล้วก็เพื่อจะได้เป็นคนดีเมื่อเรา ลาสิกขาไปแล้วไปเป็นผู้ครองเรือนอยู่บ้านเป็นคฤหัสถ์ ก็จะเป็นคนที่ดีมีศีลธรรม เพราะการบวชนั้นไม่ใช่ว่า หมายเอาผ้าเหลืองๆลงสบงลงผม มาคลุมเขาแล้วเรียกว่าพระ คนที่ไม่ได้บวชเป็นพระนี่แหละแต่เขารักษาศีลได้สมบูรณ์เขาก็เป็นพระได้ เราผู้เป็นพระแท้ๆศีลของพระก็มี ก็ต้องรักษาศีลของพระ ทำไมถึงศีลของพระมันถึงมาก เพราะการบวชเข้ามานี้ตัดจากวัตถุกามบ้านช่อง พ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายาย ลูกเมียสามีภรรยาอะไรก็ตาม ทรัพย์สินเงินทองก็ตัดมาหมด เพื่อ ให้มันใกล้พระนิพพานเข้า เพราะการบวชนี้ปฏิบัติ เพื่อพระนิพพานนั้นมีโอกาสถึงได้เร็วกว่าผู้อื่น อย่างสามเณรก็ศีลสิบ ก็ยังเร็วกว่าคฤหัสถ์ คฤหัสถ์ก็ศีลห้าศีลแปด ถ้าศีลแปดก็ไม่ได้ถือประจำ นอกจากบางคนที่บวช เป็นชีเป็นพระขาว กรณีพวกนี้มีศีลแปดประจำ ดังนั้นการที่ศีลสูงบุญมันก็มากเมื่อเรารักษาได้ ศีลต่ำบุญก็น้อยลงไป แต่ศีลทั้งหมดนั่นแหละการที่จะทำผิดผิดทางกายอย่างหนึ่งผิดทางวาจาอย่างสองอย่างเท่านั้น ทางวาจาก็จะผิดแต่แท้ก็มีพูด พูดโกหก พูดคำหยาบ พูดส่อเสียดผู้อื่น พูดแล้วไหลเพ้อเจ้อ ไอ้ที่ขาดแท้ศีลก็คือพูดโกหก ส่วน ไอ้พูดคำหยาบไอ้พูดด่าเขาอะไรเหล่านี้ ก็เพียงแต่ว่าศีลทะลุ เหมือนเราห่มผ้านุ่งผ้า มันทะลุเป็นรูปลวง มองเห็นเนื้อเรา ถ้าพูดส่อเสียด ศีลมันด่าง เหมือนผ้าขาว ที่ไม่ได้ซัก ฟอก มันติดอะไรก็ติดเป็นดวงเป็นลำด่างๆ เรียกว่า ศีลหย่อน อันนี้สู้พูดแล้วไหลตลกขนองเฮฮา เล่าเรื่องต่างๆเรื่องเรื่องเรื่องชวนหัวเรื่องนิทานต่างๆนั่น เรียกว่าศีลพลอย พลอยก็เป็นเม็ดๆเป็นจุดๆเหมือนกับผ้าขาวที่ ถูกน้ำฝนก็แล้วก็ ออกเป็นลาย เรียกว่าศีลพลอย ดังนั้นเราเป็นพระแล้ว ต้องไม่มี ทั้งโกหก ทั้งศีลทะลุทั้งศีลด่างทั้งศีลพลอย ต้องไม่มีทั้งสิ้น อาศัยที่เราอยู่ในวินัยเราก็ไม่มี ถ้าศีลนี้เป็นแม่ศีลใหญ่ ข้อที่สี่ แล้ว ก่อนใครก็ตามถ้านอนที่เศร้า ก็สั่ง พระที่เป็นพระเพื่อนกันนอนกันให้เขาปลุก พยายามที่สุด ที่จะทำวัดเช้าวัดเย็น ให้ไม่ขาดเลย เพราะคนที่ทำวัดเช้าทำวัดเย็นอยู่นี่ เพียงเท่านี้แล้วก็มีศีลหน้าประกอบ เราไหว้พระเช้าเช้าเย็นทุกวัน ถึงแม้จะไม่ไหว้ ให้เต็มสมบูรณ์ เพียงแต่ท่องอิติปิโสสวากขาโตสุปฏิปันโนสามบท ไหว้ทุกวันตายแล้วไม่ไปเกิดที่อื่นมนุษย์นี่ก็ไม่เกิด ไปเกิดที่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์เท่านั้น อานิสงส์ของศีล ดังนั้น เราทุกคนทุกองค์หัดให้เป็นนิสัยจนได้ ไอ้ตัวกิเลสไอ้ความเกลียดคร้านความเสียดายการหลับการนอนมันเป็นธรรมชาติ ของกิเลส อย่างเช่นอากาศเย็นๆนี้หรือฝนตกพรำๆเลยแล้ว มันบอกฝนตกหนัก อย่าไปเลยเหมือนหนัก แล้วก็อีกก็เหมือนกันใครจะจำวัดบนศาลานี้ก็ได้ ถ้าขี้เกียจเดินไปก็ฝนฟ้าตกแต่ต้องเอาผ้าทั้งสามผืน เรียกว่าที่เรียกว่าใจจีวร สังฆาติ จีวรครอง สบงขัน มาจำวัดบนนี้ ก็หมดเรื่องไม่ต้องเดินไปมา เราไม่ต้องติดที่กุฏิที่เรานอนอยู่ไม่ต้องติด มันก็ได้ไม่ผิดอะไร อ่ะจบเรื่องแล้ว